สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ท่านผู้ชมผมนะครับกสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ กะหล่ำนะฮะ กะหล่ำหัวบักใหญ่พี่น้อง สะอ่อนเพิ่นปลูกจั่งใดเนี่ย เนี่ยอันนี้บ่แม่นของช่างกรปลูกดอกของเพิ่นปลูกครับช่างกรมา ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะพู้นน่ะ แต่สะอ่อนคักขนาดนะพี่น้อง ปลูกกะหล่ำนะ เพิ่นปลูกไว้ถ้ากินแบบครัวเรือนนี่แหละครับ ตามฤดูกาลนะฤดูหน้าหนาวก็ปลูกผักปลูกมีกันไว้ประมาณจั่งซี้ล่ะ นะ เบิ่งดูพี่น้อง ปลูกไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็บอกว่าเอาได้ขายหัวละสามสิบบาทสี่สิบบาท มันหัวใหญ่อีหลีนะ เบิ่งนะครับ หัวใหญ่คักขนาดเลย นะ กะหล่ำหัว หัวละสามสิบบาทสี่สิบบาทเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนนะ นี่ต่อเพิ่นตัดต่อมัน <laughs> อันนี้คือเพิ่นตัดไปขายละ มันเป็นจั่งซี้ล่ะมันก็สิ ยังอยู่นะ ต่อมันสิเกิดอยู่บ่คือคือเก่าบ่ นี่ครับ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ ผมก็มา ลักถ่ายเอา เนี่ย มีแต่หัวใหญ่ๆครับอันนี้คือเนี่ยหัวใหญ่อีหลีนะ หัวใหญ่ขนาดนะครับ เบิ่ง นะครับ แต่อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง โอ้ มีแต่หัวใหญ่ๆเพิ่นปลูกผักได้งามดีแท้ อืม อันนี้แฮ่งใหญ่ พู้นนะ ป๊าดทีโธ่ นะ นี่คือกะหล่ำนะครับ สุดยอดขนาดเลยนะครับ ก็หลายต้นนะ หลายต้น เพิ่นปลูกไว้อ้อเหยาะจั่งซี้ครับแต่ว่า ก็มีหลายต้นคักขนาดนะแต่ก็มีทั้ง แปลงผักอื่นๆอีกมากมายนะครับเนาะ โอ้แน่นอนอีหลีครับ เป็นตาอ่อนซ้อนนะครับ มีบ่กี่ต้นเองเด้พี่น้องแต่ว่าก็ หลาย นะ หลายอย่างหลายแนวครับ กะหล่ำ อืมสุดยอดเลยนะครับเนาะ อ่อนซ้อนโอ้ยอยากปลูกเป็นคือจั่งเพิ่นปลูกไว้เด้อเนาะครับ พี่น้อง เบิ่งดูพู้นน่ะ ป๊าดทีโธ่ เอานะครับเนาะกับพี่น้องครับคันมักจั่งใดครับก็ชื่นชอบ ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ช่างกรนำเด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบคุญขอบคุณครับผมที่รับชมคลิป ช่างกรครับสวัสดีครับผม